สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนู ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ ถึง 21 ธันวาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนา ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูจะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Five of Wands นะคะ Seven of Pentacles Four of Swords Hangman ค่ะ Four of Pentacles Ten of Swords นะคะ Nine of Swords The Chariot นะคะ Seven of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Three of Swords ค่ะ เดือนลูกตามมาว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณลุยจนเห็นผลนะคะ มีโอกาสทบทวนเรื่องต่างราวต่างๆ มีโอกาสที่ได้รับผลลัพธ์ที่คุณเฝ้ารอนะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการทะเลาะกับทีมงาน ระวังเรื่องอุบัติเหตุล้มหมอนนอนเสื่อไว้ด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ เรื่องการงานแล้วก็การเงินช่วงที่ผ่านมาค่ะ Nine of Swords The Chariot แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าตัวชาวราศีธนูเองค่ะ อาจจะมีโอกาสเข้ามาหลากหลายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์อยู่ในหัวนะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำคือการเรียง priority ค่ะ อะไรทำก่อน อะไรทำหลังนะคะ ไม่งั้นนะคะ มันเหมือนจะขาดการโฟกัสไปนะคะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการไฟท์การสู้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างสู้ค่ะ แล้วก็ลุยอย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณทำมาค่ะ มันจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จได้นะคะ Five of Wands แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตามมองว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะมีภาวะที่ทะเลาะเบาะแว้งกับทีมงานนะคะ หรือว่าการที่ทำงานของคุณนะคะ เหมือนคุณจะหวงงานไว้กับตัวเอง ไม่กล้ากระจายงานให้กับคนอื่น หรือมอบหมายงานให้กับคนอื่น อาจจะเป็นประเด็นนี้ได้นะคะ Four of Pentacles อะค่ะ มันบ่งบอกว่าเราเองอะค่ะ ไม่ขาดความไว้ใจ เหมือนเรากองไว้กับตัวเองเนาะ เรื่องการเงินการลงทุนก็เหมือนกันค่ะ ตัวคุณเองอาจจะมีเงินนะ แต่ไม่ค่อยกล้าใช้สักเท่าไหร่ค่ะ เหมือนตีกับตัวเองอยู่ก็ได้นะ สำหรับคนที่ทำงานคนเดียว Five of Wands เนี่ยก็ต้องระวังหลักๆ คือการทะเลาะเบาะแว้งกับทีมงานนะคะ ขอให้คุณนะคะตั้งสตินะคะ กลับมาทบทวนให้ดีนะคะ Four of Swords แล้วก็ Hangman ขึ้นมาค่ะ คุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่วันนี้คุณได้ลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหาแล้วหรือยังนะคะ ตัวของ Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะส่งผลออกดอกออกผลให้คุณในช่วงนี้ทำให้คุณนะคะมีโอกาสในการชื่นอกชื่นใจได้นะคะ แต่ตัวคุณกลับรู้สึกทะเลาะกับตัวเอง รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมามันดีแล้วหรือยัง หรือในตัวอีกมุมนึงค่ะ คือคุณกับทีมงานอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ Hangman ขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับว่าปัญหาที่คุณเจอมันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แต่วันนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไขนะคะ แต่มองว่ามันจะสร้างความปวดร้าวให้กับตัวคุณเองได้นะคะ Ten of Swords แล้วก็ Three of Swords ขึ้นมาค่ะ ในเรื่องของการงานก็ต้องระวังการแทงข้างหลังนะคะ ระวังคำพูดติฉินนินทาหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่กับในเรื่องของ การงานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายมาหลากหลายค่ะ เงินเข้ามาก็จริงแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยกล้าลงทุนสักเท่าไหร่ บางคนเนี่ยมันเหมือนแบบมีเงินก็ห่วงเงินไว้ไม่กล้าใช้นะคะเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายในด้านสุขภาพเข้ามาแหละ คุณเองอาจจะเหมือนค่อนข้างที่จะไม่กล้าใช้เงินสักเท่าไหร่นะคะ Five of Wands Hangman Ten of Swords แล้วก็ Three of Swords ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าการเงินเดือนนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเข้ามา หรือบางคนเนี่ยการเงินเนี่ยเข้ามาค่อนข้างน้อยกว่าที่เราคิด หรือว่ามันรู้สึกว่ามันไม่พอใช้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของ แต่ว่ามันมีเงินแหละ แต่ว่าคุณเองอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าใช้ ไม่ค่อยกล้าลงทุน แล้วมันทำให้เราอะค่ะเสียโอกาสตรงนั้นไปได้นะคะ เดือนนี้จริงๆเนี่ยแนะนำให้คุณลองเขียนออกมานะคะ ว่าค่าใช้จ่ายของคุณมีอะไรบ้าง คุณอาจจะได้แบบกล้าในการที่จะใช้จ่ายของคุณมากขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยก็เก็บออมไว้ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ในส่วนของการเรียนช่วงที่ผ่านมาน้องๆเองอาจจะมีหลายโปรเจกต์นะคะ อาจจะมีงานหลากหลายงานกิจกรรมการเรียนต่างๆ อาจจะเป็นอะไรที่เราจะต้องสู้ต้องไฟกันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เดือนนี้คะแนนอาจจะออกมาไม่ค่อยดีนัก อันนี้พี่ตาลต้องขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่เนาะ ตัวของฟ้าวานขึ้นมาเนี่ยระวังทะเลาะกับทีมงานนะคะ ระวังงานกลุ่มไม่เป็นงานกลุ่มเนาะ กลายเป็นงานเดี่ยวเราห่วงงานไว้ทำคนเดียวหรือเปล่านะคะ ตัวของ Four of Swords แล้วก็ Ten of Swords ระวังไม่สบาย ระวังในการสอบได้นะ หรือว่าในอีกมุมนึงค่ะ สิ่งที่ควรทำนะคะ คือควรเคลียร์โปรเจกต์นะคะ Hangman ขึ้นมาเนี่ย พี่ตามองว่า หลายๆครั้งนะคะ น้องๆเนี่ยน่าจะรู้แหละว่าปัญหาของเรามันอยู่ตรงไหน แต่เราลุกขึ้นไปแก้ไขหรือยัง ถ้าถามว่าคะแนนอ่ะ มันได้โอเคไหม มันได้ในระดับที่ดีในระดับหนึ่ง แต่พี่ตามมองว่ามันอาจจะแบบ ไม่ได้ดั่งใจเราสัก 100% นะคะ เพราะว่า Ten of Swords แล้วก็Three of Swords ขึ้นมาเนี่ย บางครั้งอ่ะด้วยความทะเลาะกับทีมงาน หรือว่าการที่ห่วงงานไว้คนเดียว ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ มันอาจจะทำให้คะแนนมันเหมือนแบบแค่ผ่านไป แต่ว่าคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจเราสัก 100% เนาะ การดูดวงค่ะ เรามาดูดวงล่วงหน้า ถ้าเรารู้ว่าเรามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะอะค่ะ เราก็พยายามปรับที่ตัวเองนะคะ อาจจะดีขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ คนโสดเดือนนี้ถามว่า มีคนเข้ามาไหม มีโอกาสจะเป็นชาวราศีกรกฎ หรือว่าจะเป็นคนธาตุลม เมถุน ตุลกุมเนาะเข้ามาได้ ตันมองว่าตัวคุณเองค่ะยังขาดความพร้อมในเรื่องของการรับความรักมากๆเลยค่ะ Four of Pentacles อาจจะหวงแหนความโสดเนาะ แล้วก็ค่อนข้างตีกับตัวเองว่าจะมีคนแบบคนนี้เข้ามาจะดีกับชีวิตเราหรือเปล่า จะมีแฟนดีไม่มีแฟนดี อันนี้ยังตีกับตัวเองอยู่นะคะ Four of Swords Hangman แล้วก็ Ten of Swords ขึ้นมา แล้วแต่มองว่าตัวคุณเองอะค่ะ ยังดูขาดความพร้อมอยู่ บางคนอาจจะยังตัดจบกับเรื่องเก่าๆไม่ได้ หรือว่ามี energy ในการที่แบบยังไม่พร้อมในเรื่องของความรักนะคะ มีคนเข้ามาแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรับทุกคนเข้าไปเนาะ Three of Swords เป็นใบสรุปอะค่ะ แต่มองว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องของ การเข้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าดึงเราไปเป็นมือที่3ค่ะ การอยู่แบบคนเดียว การโสดนะคะ มันแค่ไม่มีคู่ไม่ใช่ไม่มีค่านะคะ ฉะนั้นนะพี่ตามมาว่าคนโสดอาจจะยังไม่เหมาะในช่วงเวลานี้เนาะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเราเองอาจจะขาดการโฟกัสนะคะ คำพูดต่างๆเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้ง่าย ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะคือ บางคนเนี่ยทะเลาะกันแล้วถึงขั้นเลิกรานะคะ บางคนเนี่ย คำพูดของเราอะค่ะ มันอาจจะไปกรีดแทงคนรักของเราได้ ถ้าเรารักกันมากพอสิ่งสำคัญเรามาดูดวงล่วงหน้าเนาะ ลองไปโฟกัสในสิ่งที่เรามีนะคะ สิ่งที่ผ่านมาเรากับเขาผ่านอะไรกันมาบ้างอะค่ะ ขอให้กลับไปคิดทบทวนดีๆ ก่อนที่แบบจะตัดสินใจเนาะ ในตามไพ่เนี่ยบางเกณฑ์บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะเลิกกันนะคะ แต่ว่าการเลิกกันครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆอะค่ะ มันทำให้ ความสัมพันธ์มันเป็น toxic นะคะ สิ่งที่คุณรู้อะค่ะ สิ่งที่ผ่านมาค่ะ ตันมองว่าปัญหาคุณรู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนเนาะ แต่เราลุกขึ้นไปแก้หรือยัง หรือเราเลือกที่จะแบบเดินออกจากปัญหาไปเลย โดยที่ยังไม่ได้แก้ไขอะไร อันเนี้ยต้องระวังตัวเองนิดนึงเนาะ การดูดวงแบบนี้มันเป็น general reading แต่เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่เอาไปแบบเหมือนจิตตกอะว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเลิกกับแฟน อันนี้ไม่ใช่นะ บางครั้งอะค่ะ การที่ไพ่ใบหนึ่งน่ะมันก็แปลได้หลากหลายความหมาย แล้วการอ่านแบบนี้มันเป็นอ่านแบบทำนายแบบวงกว้าง ถ้าเรารู้ว่ามีเกณฑ์ที่จะทะเลาะถึงเลิกรากันได้ ถ้าเรากลับมามีสติมากขึ้นทบทวนแล้วก็แก้ไขค่ะ ปัญหาเดิมๆนะคะ ถ้าเราอะลุกขึ้นไปแก้ไขอะค่ะ ยังไงอะมันมีทางออกของมันอยู่แล้วค่ะ ขอให้เราอะค่ะสงบปากสงบคำนิดนึงเนาะ แล้วก็ไม่ใช้คำพูดในการที่ทำร้ายจิตใจของกันและกัน ก็จะเป็นเรื่องที่ดีได้ค่ะ ภาพหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ระวังไว้นิดนึงเนาะ ระวังอาการปวดตั้งแต่คอบ่าไหล่หลังนะคะ อาการปวดหัวไมเกรนนะคะ เดือนนี้อาจจะน้อยใจเก่งนะคะ หรือว่า Three of Swords ในบางกรณีเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นโรคหัวใจ แต่ว่าการอ่านเป็น general reading เนาะ ฉะนั้นเอาไปเป็นแค่ไกด์ไลน์เป็นแนวทางพอนะคะ ไม่ต้องเอาไปเครียดมากนะ ก็ถ้าเรารู้ว่ามีเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ย สิ่งที่ป้องกันได้ก็คือ มีสติอยู่กับมันเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อาการปวด เนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สามารถที่จะแก้ไขทำเหมือนกับออกกำลังกายบ้างอะไรค่ะ กล้ามเนื้ออาจจะผ่อนคลายได้ดีนะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับโรงศพนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ การบริจาคเลือดนะคะ การให้เลือดให้หรือการที่แบบดูแลเรื่องของ มูลนิธิที่ดูแลเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราเป็นการเสริมดวงให้กับเรานะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ